เบิ่งโลดพี่น้องโอ้ คำใหญ่ๆใส่โลดนี่ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับ ช่องครูดี้ Channel คือเก่าล่ะครับ พี่น้อง กะมื้อนี้ก็บ่มีอีหยังมากมายนะครับบ่มีหยังหลายดอกพี่น้องมื้อนี้ กะกินข้าวแลง นำกันคือเก่าครับ เป็นเมนู ชีวิตครูหอนี่ครูบ้านพัก ง่ายๆเลยครับ เมนูเส้น ผมเส้นใหญ่เลยครับ แต่ว่ามื้อนี้เส้นบ่ใหญ่มื้อนี้เส้นเล็ก <laughs> กะ นี่ครับ เมนูเส้น ผัดหมี่โคราชกะ ขอขอบพระคุณพี่เพิ่นเนาะครับ เพิ่นซื้อมาฝาก อันนี้เป็น ผัดหมี่โคราช สำเร็จรูปพี่น้องก็คือ เอามาลวกเส้นแล้วก็ในนี้สิมีน้ำจิ้มให้เรียบร้อยนะครับก็คือลวกเส้นเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำจิ้มใส่ได้เลยนะครับก็สามารถกินได้เลยนะครับ มื้อนี้ก็สิพา มากินผัดหมี่โคราชเบิ่งครับว่ามันสิ มันสิแซ่บส่ำใดมันสิคือมันสิถูกปากบ่หั้นนะเดี๋ยวก็ลองเบิ่งนะครับ มา แซ่บๆนำกันกับครูดีโลดครับมื้อนี้ ง่ายๆครับกินแบบบ้านๆ มันหยังดอกพี่น้อง <laughs> มันช่วงนี้อยู่ในช่วงกลางเดือนเนาะครับ เงินเบิดแล้ว <laughs> บ่แม่นหยังดอก <laughs> ก็กินจั่งซี้ล่ะ เออเอา มา อันนี้ก็ส่งเรียบร้อยครับแต่ว่า ก็แล้วแต่คนคันคันน้ำจิ้ม มันบ่พอดีก็ปรุงเพิ่มได้นะครับบ่ว่าจะเป็นน้ำปลา พริกผงมะนาวจั่งซี้ก็แล้วแต่ผู้มักนะครับแต่ว่าผมว่าแต่น้ำจิ้มมันให้มานี่ก็โอเคแล้วครับ อ่ะโอเค มาเลยครับ มาโซยนำกันโลดเรา อืม อืม เบิ่งโลดพี่น้องโอ้ คำใหญ่ๆใส่โลดนี่ อืม แซ่บสมคำล่ำลืออยู่พี่น้อง กับโค้กเย็นๆเข้ากันดีเลยล่ะ วิถีคู่บ้านนอกก็กินจั่งซี้แหละครับ กินแบบประหยัด <laughs> จะเอามาหยังดอกช้อนนี่ก็ได้บ่ได้ใช้ เพราะว่ามันแซ่บดีนะเส้นมันก็สิ นุ่มๆครับพี่น้อง เส้นนุ่มแล้วก็ เครื่องปรุงมันนี่คือน้ำจิ้มมันนี่คือโอเคเลยครับแซ่บ ลองไปหาซื้อได้เนาะครับพี่น้องอัน อ่า ผัดหมี่โคราช ตราตำหนักทอง แต่ผมคิดว่ามันอาจจะมีหลายยี่ห้ออยู่ดอกแต่ว่าที่ซื้อที่เพิ่นซื้อมาฝากก็คือยี่ห้อนี้เนาะครับ แซ่บอยู่ ได้การอยู่ อืม อันนี้ผมก็ลองเฮ็ดเบิ่งแค่ ห่อเดียวซะก่อนเนาะครับผมก็คือ ย้านกินบ่เบิดบ่แม่นหยังดอก ก็คือลองเบิ่งก่อน แต่ว่า รู้แล้วล่ะว่ามันแซ่บต่อไปนี้ก็สิเป็นสองห่อสามห่อพี่น้อง อืมเผ็ดตัวล่ะ <laughs> กินง่ายๆชีวิตครูบ้านพัก ช่วงนี้ก็เป็นช่วงตัดเกรดเร่งตัดเกรดให้เด็กน้อยก็คือเวลาเราก็ต้องเร่งรีบแหน่จักหน่อยครับพี่น้องก็คือ ต้องฟ้าวกิน <laughs> แล้วก็ไปเฮ็ดเวียกต่อ ตัดเกรดบ่ทันแล้วอยู่ผมก็ได้ คาดว่ามื้อนี้แหละครับจะเอามันแล้ว หลังจากที่กินนี่เสร็จแล้วผมก็สินำต่อเลยครับ ห่วยเบิดแล้ววะนี่แหม โอ้ย อืม แซ่บไปเลย เดี๋ยวเที่ยวหน้าจะได้เฮ็ด เที่ยวละสองสามห่อพุ่นล่ะพี่น้องบัดนี้คันสิแซ่บปานนี้ อืมเบิดแล้ว <laughs> งามึงเอ้ยเฮ็ดหน่อยพุ่น เอา อิ่มแล้วครับพี่น้อง คันมักก็กดไลค์ คันใช่ก็กดแชร์นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับแล้วก็กดติดตาม ให้ช่องครูดีคือเก่าแหละพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ ครูดีนะครับให้ได้สร้างสรรค์ผลงานให้เฮ็ดคลิปออกมา ที่มีประโยชน์นะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมไปตลอดนะครับขอบคุณครับ แก้ว